2 เคสนะครับ ที่รถเก๋งนะครับ ชนตูดท้ายรถ10 ล้อนะครับ มีผู้โดยสารในรถเก๋งเนี่ย4 คน เป็นนักศึกษาเราเนี่ยแผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์ปี 2 ผู้หญิงด้วย นะครับ เสียชีวิต ที่โรงพยาบาล1 คนบาดเจ็บ 3 และในปีที่ผ่านมานะครับ ที่ศรีบัวบาน ซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเขายังอยู่เนี่ยก็น่าจะอยู่ปี 3 นะครับตอนนั้นปี 2 ซึ่ง ตรงถ้าใครไปที่ตลาดศรีบัวบานแล้วมันจะมีทางถนน4 เลนนะครับฉะนั้นเนี่ยรถปิกอัพเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาจะไม่ให้กลับรถ แต่รถปิกอัพเนี่ยเขาไปกลับ แล้วเรามาทางตรง แล้วเกิดการชนเข้าไปที่ประตู เข้าไปที่ซุ้มล้อ รถที่ไม่ได้ล้มนะ รถที่คาแดกอยู่เลยนะครับ อันนั้นคาดว่าเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ อันนั้นก็เป็นนักศึกษาช่างยนต์ นะครับ ซึ่งมันก็เรื่องเหล่านี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดความสูญเสีย นะครับ ไม่ว่าจะทรัพย์สินนะครับ และชีวิต ซึ่งเราก็พยายามที่จะทำมาโดยตลอดเลย นะครับ วิทยาลัยก็ทำมาโดยตลอดตั้งแต่ปี 2553 นะครับ ตอนนี้ก็มาเนี่ย10 กว่าปีแล้ว ดังนั้นเนี่ย อาจจะไม่ได้ครบถ้วน ระดับป้องกันให้มัน 100% แต่เราก็จะทำให้เปอร์เซ็นต์ของการอุบัติเหตุเนี่ยให้มันเหลือ 0% นะครับ เราจะไม่ให้สถิติมันเพิ่ม เราต้องการให้สถิติมัน เท่าเดิมเนี่ยก็ไม่พอใจ เราต้องการที่มันลดลงไปให้มันเหลือ0นะครับ เพราะการเหลือ0เนี่ยมันการคือ มันจะบ่งบอกถึงว่าเราจะไม่สูญเสียอะไรเลย นะครับ ดังนั้นเนี่ยไอ้ความสูญเสียเนี่ย ซึ่งพวกเราก็คงจะได้พบเจอนะครับ แต่ว่าอาจถ้ามันเจอกับญาติพี่น้องคนที่เรารักเนี่ย ตรงนี้เราจะมีความรู้สึกมากกว่า นะครับ เพื่อนที่เราจากไปโดยอุบัติเหตุเนี่ยเราจะมีความรู้สึกมากกว่า แล้วก็มีความตระหนัก แต่ตอนนี้คำโบราณบอกว่าไม่เห็นหลุมศพไม่ไหลน้ำตาเนี่ยเราไม่อยากจะใช้คำนั้น เราอยากจะมีการป้องกันป้องปรามนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้มันเกิด นะครับดังนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยเป็นที่รักของผู้ปกครองอยู่แล้ว เป็นที่รักของ พ่อแม่ คนที่เรารักอยู่เนี่ยเราก็ไม่อยากให้พวกเราเนี่ยนะครับ ได้รับอุบัติเหตุในเกี่ยวไม่ทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางถนนอุบัติเหตุทุกอย่างเลย ถ้าเรามีความปลอดภัยและมีความตระหนักนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะมีพิธีการนะครับ วิธีการ โดยท่านอาจารย์สิทธานะครับ แล้วก็ทีมงานของทางATRANSเนี่ยจะได้มีการบรรยายในหัวข้อนะครับ ที่เราได้มีการกำหนดนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยว อันดับแรกเนี่ยก็มีท่านรองทิพวรรณบุญเปรี้ยวเนี่ยก็จะเป็นว่า ท่านผู้บริหารฝ่ายกิจการพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษานะครับ ก็จะได้มากล่าวต้อนรับ อาจจะไม่ได้พิธีเปิดนะครับ แล้วก็พิธีเปิดเราก็คงทำไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็คือว่าทางATRANS มาเราก็จะมีการต้อนรับกันนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะได้ดำเนินการต่อไปนะครับ เดี๋ยว ถ้าได้เวลา ถ้าได้จะ ได้เวลาอย่างครับ นะครับ ถ้าได้เวลาสมควรแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็เรียนเชิญท่าน รองทิพวรรณนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ ตรงไหนตรงนี้ก็ได้ครับตรงนี้ก็ได้ครับครับผมเชิญครับเชิญครับ ก็จะมี อาจารย์เล็กหน่อยจะเป็นคนกล่าวสักนิดหน่อยไหมครับวัตถุประสงค์ของโครงการหรืออาจารย์สิทธา ครับ เดี๋ยวเชิญอาจารย์สิทธานะครับกล่าววัตถุประสงค์ของโครงการนะครับให้กับทางท่านรองทิพวรรณได้รับทราบอีกหนึ่งครั้งครับผมครับ
กับเรียนท่านรองทิพวรรณคณาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีทุกท่าน นักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคสุพรรณบุรีครับ ก็ วันนี้ทาง ATRANS เป็นสมาคมวิจัยนะครับ ได้มีการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยทางถนน เราได้จัดกิจกรรมที่นี่มาอย่างต่อเนื่องมา 3 ปีแล้วครับ แล้วก็มีกิจกรรมไปหลายรอบ ปีนี้ก็เป็นครั้งที่ 2 ที่เราได้เข้ามาทำกิจกรรม กิจกรรมที่ทำเราจะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตลอด 3 ปีที่ผ่านมา ก็เริ่มตั้งแต่การ ให้ความรู้พื้นฐานทั่วไปในปีแรก โดยเฉพาะเรื่องหมวกกันน็อกเรื่องการขับขี่ปลอดภัย ปีที่ 2 ก็เริ่มมีกิจกรรมที่ให้นักศึกษานักเรียนได้มีความ ร่วมมือได้ลงกิจกรรมมากขึ้น ปีนี้เป็นปีที่ 3 เราก็จะมีการลงพื้นที่มากขึ้นอีก คือฝึกให้เด็กให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยได้ สามารถที่จะตรวจสอบหรือประเมินความปลอดภัยทางถนนที่เราขับขี่เบื้องต้นได้ เราจะได้รู้ว่าถนนที่เราใช้เนี่ยมันมีความปลอดภัยตรงไหนไม่ปลอดภัยตรงไหน หรือไม่ปลอดภัยอย่างไร และเราจะได้ระมัดระวังในการขับขี่เวลาเราเดินทาง ในขณะที่หน่วยงานราชการยังไม่มาซ่อมแซมหรือยังไม่มาแก้ไข เราก็สามารถที่จะรู้ได้ว่าหรือประเมินสถานการณ์ได้ว่าถนนแบบนี้เราควรจะระมัดระวังอย่างไร อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมายของวัตถุประสงค์ในครั้งนี้ที่เราต้องการฝึกเด็กในเรื่องเหล่านี้ครับ ขอบคุณครับท่านรอง
ก็ต้องขอขอบคุณทาง ATRANS นะคะที่มาทำความร่วมมือกับเทคนิคสุพรรณบุรีนะคะทำให้ลูกๆของเราได้ มีโอกาสมีส่วนรับรู้ในการที่จะป้องกัน เพื่อลดอุบัติเหตุทางท้องถนนเพื่อลดของการสูญเสียของบุคคลอันเป็นที่รักนะคะทางเทคนิคสุพรรณบุรีก็ยินดีนะคะยินดีที่ทาง ATRANS ได้ ให้ความอนุเคราะห์มานะคะเราก็ยินดีมีอะไรที่ขาดตกบกพร่องเราก็ต้อง ก็หาแนวทางร่วมกันนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกๆทุกคนนะคะที่เสียสละ เวลามาเพราะว่าเป็นโครงการต่อเนื่องตั้งแต่รอบก่อนก็คือเสาร์อาทิตย์ที่เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะคะแล้วก็มาอีกครั้งตอนนี้ก็คือจะต้องลงภาคสนามจริงใช่ไหมคะลงภาคสนามจริงก็ครูก็อยากจะฝากให้พวกเราทุกคนได้นำความรู้ที่ทางบริษัทได้ กับสำนักสมาคมวิจัยเนี่ยได้มาให้ความรู้กับพวกเราเนี่ยนำไปปฏิบัติ นะคะ นำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตนเองแล้วก็บุคคลอื่นนะคะเพราะว่าถ้าเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วความสูญเสียมันไม่มีใครอยากให้สูญเสียแต่ว่าเพราะคำว่าอุบัติเหตุมันก็ทำให้เราต้อง เสียน้ำตาเสียใจขาดบุคคลอันเป็นที่รักไปนะคะก็ถ้าป้องกันได้ ให้ถึงที่สุดมันก็จะเป็นการดีกับลูกๆทุกคนนะคะในนามของเทคนิคสุพรรณบุรีก็ยินดีต้อนรับและก็ขอบคุณทาง ATRANS ที่ได้มาให้ความรู้นะคะก็หวังว่าจะมีโครงการดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณค่ะ จำพล ทีมสุพรรณไม่มีแล้ว โดดเดี่ยวอีกแล้วจำพล เชิญทีมงานถ่ายรูป อาจารย์เชิญค่ะ เชิญ
สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนครับ